สวัสดีค่ะครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะตอนนี้ครูอยู่ข้างนอกนะคะก็เลยมาไลฟ์สดหาพวกเราก่อนนะคะสวัสดีทุกคนเลยมา ภาพชัดเสียงชัดสัญญาณชัดไหมเอ่ย ไหนใครเป็นคนใหม่นะคะทักทายกันหน่อยเร็วนะคะสำหรับใครที่เป็นคนใหม่นะอยากจะเปลี่ยนชีวิตเร็วๆครูสิตามีทางลัดค่ะนะครูเองจากคนติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทนะคะมารวยมารอดด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเป็นกฎระดับโลกนะคะ สองพี่น้องตระกูลไลท์อัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะเอดิสันอับราฮัมฮิกส์โทนี่โรบินทีฮาร์ฟเอเคอร์นะคะบุคคลระดับโลกรู้กฎนี้แล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตกันค่ะสวัสดีนะคุณสุดใจคุณจินตนาแซ่ตั้งด้วยยินดีด้วยนะลูกกับงานนะคะสวัสดีมาดามอ้อจากเวียดนามค่ะครูน้ำตังคุณตักกี้คุณสุภาพเงินล้านสวัสดีโอเค ครูโอสวัสดีนะคะสวัสดีพี่เยาวลักษณ์ด้วยนะสวัสดีนะคะ สาวโรงงานยันเจ้าของกิจการระดับประเทศนะคะนักข่าวด็อกเตอร์คุณหมอนะคะทุกคนเลยลูกศิษย์ครูสิตาเติบโตเจริญวันเจริญคืนนะคะใครเป็นคนใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องเรียนอนุบาลกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดก่อนนั่นคือมหากาพย์21 วันเรียนยังไงชีวิตก็เปลี่ยนนะคะเพราะครูเองต้องบอกว่าไม่มีแต้มต่อทางสังคมเหลือเงินติดตัว20 บาทค่ะนะคะแล้วก็ติดลบ10 ล้านมารวยมารอดเพราะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูถ่ายทอดเป็นภาษาบ้านๆนะคะแต่ผลลัพธ์อภินิหารแน่นอนนะคะครูประสบความสำเร็จเดือนแรก100 ล้านเท่าค่ะดังนั้นใครที่ได้เรียนประสบความสำเร็จเดือนแรก100 ล้านเท่าเหมือนครูทุกคนนะคะถ้าเราทำแบบที่ครูสอนเป๊ะเวอร์ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะสิ่งที่เราต้องเจอระหว่างที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะปัจจุบันสอนเป็นขั้นด็อกเตอร์ไปแล้วนะคะของกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะใช้ทฤษฎีตัวเองในการสอนไม่ได้อ้างอิงทฤษฎีใครนะคะรู้กฎระดับโลกค่ะแล้วเอาเทคนิคที่เรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองค่ะไปต่อยอดธุรกิจค่ะธุรกิจประสบความสำเร็จเจริญเติบโตรวดเร็วมากปัจจุบันนะคะธุรกิจของครู Store Magic World นะคะเติบโตไป70กว่าประเทศทั่วโลกเลยโดยที่ยังไม่ได้ยิง ad โฆษณาเดี๋ยวว่าจะลองยิงดูนะคะ เพื่อขยายธุรกิจไปเร็วขึ้นนะคะ ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการสร้างการตลาดทั้งหมดเลยเป็นการตลาดเหนือมนุษย์ของครูสิตานะคะลิขสิทธิ์เจ้าเดียวนะคะบนโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ยนะคะหลายคนเปลี่ยนแปลงชีวิตนะพี่จินตนาแซ่ตั้งครูเห็นแล้วนะคะไปย้อนคลื่นนะคะเมื่อวานใครได้ไปเรียนนะคะเรียนฟรีที่หน้าเพจครูสอนเกี่ยวกับ law of vibration นะคะกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนก่อนจะเกิดกฎแห่งแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดเป็นกฎวิทยาศาสตร์สำหรับใครเพิ่งฟังคลิปนี้นะคะไป search คำว่า neuron ไป search คำว่าภาพยนตร์ The Secret เคยออกช่อง 3 เป็นกฎวิทยาศาสตร์เมื่อเราอารมณ์ดีคิดดีพูดดีทำดีเราจะดึงดูดเรื่องราวดีๆค่ะ ย้ำนะคะเมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีเป็นคนดีดึงดูดเรื่องราวดีๆค่ะเมื่อเราพูดดีอารมณ์ลบ คิดลบ ได้เรื่องลบเมื่อไหร่ก็ตามที่มีลบไปอยู่ในชีวิตคุณคุณจะยังไม่บวกเข้าใจไหม ลบคูณอะไรก็ได้ลบลบคูณความคิดก็คิดลบร่างกายก็ทุกข์ลบคูณอารมณ์ลบก็ได้ลบนะเท่ากับว่าดึงดูดเรื่องราวไม่ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีสูตรคูณของคุณมีคำว่าลบอยู่ในอารมณ์อยู่ในความคิดอยู่ในการกระทำนั่นหมายความว่าผลลัพธ์คุณย่อมไม่ดีนี่คือสมการชีวิตในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะครูสิตารู้สมการข้อนี้ค่ะจึงปลดปล่อยอารมณ์ด้านบวกที่รักข้าวโพดเค็ม ข้าวโพดเค็มและเป๊ปซี่ ดิว <laughs> นะเนาะอ่ะ ต่อนะคะเมื่อกี้ครูสอนสมการชีวิตไปนะคะไม่ได้ทักทายใครไม่เป็นไรเนาะองค์ลงแล้วรักทุกคนนะลูกนะเก็บเนื้อหาเอาสิ่งหนึ่งนะคะที่เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องเจอคลื่นพลังงานแน่นอนนะแต่ก่อนที่จะเจอคลื่นเราต้องรู้สมการชีวิตก่อนวันนี้ถามตัวเองนิดนึงค่ะว่าชีวิตที่ผ่านมาตอบตัวเองได้ไหมว่าเราเป็นคนดีแต่เราอารมณ์ลบหรือเปล่าถ้ามีตัวลบอยู่ในสมการชีวิตแปลว่าชีวิตหนูยังไม่ดีเท่าที่ควรเราว่าจริงไหมคะลบคูณอะไรก็ได้เท่ากับลบหมดเลยลบคูณความคิดลบเท่ากับลบค่ะลบคูณการทำงานลบเท่ากับการทำงานลบลบค่ะชีวิตติดลบแน่นอนลบคูณคู่ชีวิตค่ะเพราะคุณคิดลบกับคู่ชีวิตคุณเท่ากับคู่ชีวิตติดลบค่ะลบคูณ เพื่อนนะคบเพื่อนไม่ดีคบเพื่อนลบๆคุณก็เท่ากับชีวิตที่มีเพื่อนลบๆค่ะนำพาชีวิตลบๆนี่คือสมการชีวิตค่ะนี่คือข้อที่1นะคะเมื่อคุณรู้สมการข้อนี้แล้วนะคุณจะดำเนินชีวิตง่ายขึ้นครูสิตาบอกว่าลบคูณอะไรได้ลบคุณก็จะเลือกที่จะคบคนมากขึ้นคุณก็จะเลือกที่จะปล่อยคลื่นหรืออารมณ์ความรู้สึกคุณนะคะไปในแนวบวกง่ายขึ้นคุณว่าจริงหรือไม่จริงคะ จริงหรือไม่จริงดังนั้นนะอันนี้คือสิ่งที่ครูสอนเป็นปรัชญาระดับโลกดังนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนชีวิตได้เลยจากสมการข้อนี้นะคะสิ่งที่สองค่ะเมื่อเราเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตในขณะที่เราเคย ลบคูณอะไรมามากมายพอเราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตสิ่งที่เราจะต้องเจอนะคะนั่นคือนะคะเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือกรรมเก่าสิ่งที่เราจะต้องเจอนะนั่นคือสิ่งที่สองเจ้ากรรมนายเวรกรรมเก่าหรือว่าอุปสรรคปัญหาถ้าวันนี้คุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่เจออุปสรรคปัญหาไม่เจอเจ้ากรรมนายเวรไม่เจอพลังลบมาต้านเลยไม่มีแรงต้านเลยทุกคนสรรเสริญเยินยอคุณหมดคุณโคตรโคตรโชคดีไปว่าคุณเป็นคนที่บวกมาตลอดค่ะอาจจะบวกไม่สุดแต่บวกมาตลอดไงนะแต่สำหรับครูเจอโคตรมหันตภัยแห่งความคิดเลยนะสิ่งที่คุณจะต้องเจอถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะถ้าคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วคุณอยู่ดีๆสมมติคุณเคย เฉยคูณบวกก็ได้บวกเฉยๆถูกไหมแต่ครูสิตาลบคูณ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 ลบทุกอย่างเข้าใจป่ะชีวิตคู่ครองก็คูณลบชีวิตเพื่อนก็คูณลบความคิดตัวเองก็แบ่งคูณ double ลบ ชีวิตครอบครัวก็คูณลบคูณลบแม่งทุกอย่างเลย ทันไหมครูคูณลบกับทุกอย่างค่ะดังนั้นเนี่ยเวลาครูมาเปลี่ยนแปลงชีวิตครูเริ่มมาใส่สมการบวกคูณทุกอย่างชีวิตครอบครัวบวกชีวิตความสุขเราบวก คือคูณด้านบวกทุกอย่างสิ่งที่เราจะต้องเจอค่ะคือกรรมเก่าหรือสิ่งที่เราได้เคยปล่อยอารมณ์หรือความรู้สึกหรือ vibration หรือกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนภาษาพุทธพูดง่ายๆคือการกระทำเก่าก่อนหน้านี้เราจะต้องรับผลของมันเราไม่รู้ว่าวันนี้เมื่อ2ปีที่แล้วเราปล่อยเรื่องราวอะไรไว้เราไม่รู้ว่าวันนี้เมื่อปีที่แล้วเราปล่อยอารมณ์อะไรไว้เราไม่รู้เมื่อวันนี้เมื่อปีที่แล้ว10ปีที่แล้วเราอาจจะทะเลาะกับแฟนกำลังจะเลิกกับแฟนหรือวันนี้เมื่อปีที่แล้วเราไปทำอะไรเราก็ไม่รู้ ทันไหมสิ่งที่เราจะต้องเจอค่ะเวลาเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะต้องเจออุปสรรคปัญหาความท้าทายทุกอย่างเข้ามาแต่สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำคือเพิกเฉย <gasps> แม่เจ้าพ่อคุณ กระป๋องเดียวก็พอมั้ง
เฮ้ยมันเป็นโปรโมชั่น
เพิกเฉย ทันไหมทันไหมคะดังนั้นถ้าวันนี้คุณเจอปัญหาความท้าทายถามว่าครูเจอไหมคะตอนเปลี่ยนชีวิตโคตรเจอเลยเพราะครูเป็นคนเจ้าพ่อเจ้าแม่คิดลบทันไหมเจ้าพ่อเจ้าแม่คิดลบเจ้าพ่อเจ้าแม่มหันตภัยแห่งความคิดลบทั้งปวงนะคะ แป๊บซี่ไม่มีเหรอ
เอาแบบนี้ใช่ไหม
อันนี้น้ำอะไร
มีสองแก้ว
อ๋อ
ของเขา
ทันไหมขอโทษนะคะเผอิญกินน้ำ คนคิดลบสิ่งแวดล้อมลบลบเรื่องราวลบลบปัญหาเจ้าหนี้ทวงเงินต้องเข้ามาหมดถ้าเข้ามาแปลว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิต ครูเองนะคะตอนที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเจ้าหนี้จะฆ่าขู่ฆ่า ศาลเรียกขึ้นศาลเพราะว่ารถถูกยึด ขายทอดตลาด เพื่อนเลิกคบ คนนั้นว่าบ้าคนนี้ว่าบ้าหัวเราะนินทาดูถูกเหยียดหยามถุยน้ำลายใส่เยอะแยะเลยค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำครูเพิกเฉยค่ะเพราะว่า ไม่เป็นไร เนาะ เพราะเราอารมณ์ลบมาเยอะแล้วอย่างมากเมื่อก่อนเราก็แลกแค่ชีวิตเราก็คืออ่ะมึงกับกูก็ ตายกันสักข้างหนึ่งไหมนึกออกไหมอย่างมากเราแค่แลกชีวิตเราหรือเราจบชีวิตเรานั่นคือสิ่งที่ครูคิดว่ามันเป็นอย่างมากนะคะแต่เมื่อครูนะคะเพิกเฉยสักครู่นะ เมื่อครูเพิกเฉยค่ะครูเจอปัญหาแล้วครูรู้ว่ากฎแห่งจักรวาลถ้าเราเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกเราจะต้องเจอปัญหาความตายถ้าเราเพิกเฉยเราจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่เว้ยเราจะได้เรื่องราวดีๆค่ะ ระหว่างที่ครูเจอคนหัวเราะนินทากระซ้อกระซิกนินทาโพสด่าครูหน้าเฟซบุ๊กกูจากเพื่อนเพื่อนมั่งเลิกคบกูโทรบอกกูนั่นอย่าให้มันยืมเงินนะอีนี่บ้าไปแล้วเจ้านี่แม่งทวงเช้าทวงเย็นทวงกลางวัน ต่างๆนานาทุกอย่างค่ะอีนี่ปากบิดปากเบี้ยวอีนี่เวอร์อีนี่ตอลมตอแหลมเยอะแยะไปหมด สิ่งที่ครูทำค่ะครูเห็นแล้วก็เฉยไว้ค่ะไม่สบายใจก็คือบล็อก ทันไหมเพราะ กูฟังมึงมาเยอะแล้ว ทันใช่ไหมข้างตัวครูรอบตัวครูพูดลบหมดโดยเฉพาะคนในครอบครัวครู มึงหยุดบ้าได้ไหมกูอายเขานั่นคือครอบครัวพูด กูอายเขา มึงจะใกล้บ้านหรือเปล่ามึงเป็นอะไรหรือเปล่านึกออกไหมกินยาเขย่าขวดไหมลูกมึงอะนึกออกไหมเจอทุกอย่างค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูทำค่ะถ้าวันนี้ครูยังฟัง พวกเขาอยู่ครูคิดอย่างนี้เลยค่ะว่าถ้าเราฟังคนที่ไม่มีผลลัพธ์เราก็ต้องกลับไปไม่มีผลลัพธ์เหมือนเดิมเราคิดได้เราไม่ได้โทษพ่อแม่เราที่เลี้ยงเรามาค่ะแต่พ่อแม่เราก็ยังอยู่ห้องเช่าอยู่พ่อแม่ครูก็ยังจนยังเป็นหนี้อยู่เลยถ้าวันนี้ครูฟังแม่ครูบอกมึงหยุดบ้าได้แล้วมึงหยุดละลิละลิ้มึงหยุดมีความสุขได้แล้วมึงบ้าหรือเปล่าประสาทแดกเลยถ้าครูฟังวันนั้นวันนี้ครูคงไม่มี ถ้าวันนี้ครูฟังคนที่นินทาครูหัวเราะต่อกระซิกต่อกระซิกแล้วครูไปฟังแล้วครูหมดพลังครูหยุดเดินวันนี้คงไม่มีครูสิตาขอบคุณเสียงหัวเราะในวันนั้นขอบคุณคำห้ามในวันนั้นขอบคุณปัญหาทุกอย่างในวันนั้นที่ทำให้กูมีวันนี้ ครูเชื่ออย่างสุดหัวใจว่า เราคิดลบมาตลอดชีวิตและเรามักจะผ่านอุปสรรคปัญหาไม่ได้ทุกครั้งที่มีคนนินทาว่าครูสิตายอมจ่ายค่าปรับค่ะตบ เลือดไม่ออกอย่าเรียกกู ทันไหม กูยอมแลกชีวิตกับมึงเข้าใจคนที่แม่ง ไม่กลัวตายไหม ถ้ามึงแลกก็คือแลกชีวิตกับกูอะ ทันปะเข้าใจคนไม่กลัวตายไหม คือเข้าใจเดนชีวิตไหมไม่ใช่เดนสังคมนะเดนชีวิตอะ เคยผ่านความเป็นความตายมาเข้าใจคนแบบกร้านชีวิตไหมครูสิตานี่แหละ ครูไม่เคยกลัวตายค่ะมาเลยใครจะมาฆ่ากูฆ่าไปเลยไม่กลัวตายดังนั้นอย่างมากกูแลกกับมึงอีปากหอยปากปูก็แค่ชีวิตกู แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะพ่อแม่กูล่ะลูกกูล่ะใครจะดูแล มองค่ะตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาเราหนอยังไม่รอด แล้วเรื่องอะไรเราหนอจะไปนั่งเอาขี้ดินขี้ไก่ขี้โคลนเห็บหมามาใส่ในน้ำของเราวะ ช่างแม่ง การเพิกเฉยของครูคือคำว่าช่างแม่ง ใครอยากใช้ก็ใช้ไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไร ช่างแม่ง ช่างแม่งเอาไว้ก่อนช่างแม่งเอาไว้ก่อนพูดอย่างเงี้ยตลอดเลยช่างแม่งนี่ทวงอ่ะพี่เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันตัดสายเดี๋ยวว่ากันพี่3 เดือนเจอกันอ่ะช่างแม่งช่างแม่งช่างแม่งดักอารมณ์ให้ไวค่ะนั่งสมาธิอัดมาก เพราะครูรู้อยู่เสมอว่านี่คือผลแห่งการกระทำที่ครูเคยเป็นมาตลอด10 ปีครูพูดลบมาตลอด10 ปีครูโมโหแม้แต่แมงวันบินเข้าหูใครนินทากูเนี่ยมึงล้มโต๊ะน้องชายบอกว่าเป็นมหาอำนาจทางอารมณ์เข้าใจไหมคนอื่นกำลังกินเหล้ากันสนุกสนานเสียงหัวเราะต่อกระซิบครูสิตาเดินไปเหมือนมนุษย์อยู่อะลูกเดินไปปุ๊บบรรยากาศมาคุ ทุกคนหยุดและแยกย้ายกัน นั่นคืออำมหิตรัศมีอำมหิตของครูเมื่อก่อน ปัจจุบันไม่เหลือเขาแล้ว เราเปลี่ยนตัวเองค่ะเรารู้ว่าเฮ้ยอารมณ์แบบนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นเราหยุดได้ค่ะเราว่าจริงไหมทุกคนหยุดได้อุปสรรคปัญหาเจ้ากรรมนายเวรมาสิ่งที่เราทำต้องเพิกเฉยค่ะสำหรับครูคำว่าเพิกเฉยสำหรับครูคือช่างแม่งอะไรจะเกิดก็เกิดแม่งไป ทันไหมช่างแม่งช่างมึง ทันเนาะ นี่คือสิ่งที่ครูทำค่ะและสิ่งที่3ค่ะเมื่อคุณผ่านอ่ะเอาคนที่ยังไม่ผ่านข้อ3ค่ะคนส่วนใหญ่ไม่ผ่านเลเวลนี้เช่นเวลาคุณจะมีของขวัญดีๆเข้ามาแฟนคุณทะเลาะกับคุณตลอดเลย และคุณก็นั่งร้องไห้ ไม่ผ่านเลเวลคุณไม่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ หรือคุณกำลังจะได้ของกำลังจะผ่านแล้วกู train ตัวเองมาบวกบวกบวกวันที่19วันที่20แม่โทรมาด่า คุณร้องไห้ ไม่ผ่านเลเวล จำสมการได้ไหมสมการชีวิต ความคิดคูณลบเท่ากับร้องไห้บวกหรือลบคิดได้ปะ โอเค get เลยกูครูสิตาอะ ไม่เป็นไรครับเอาที่แม่เบิกบานแกล้งตัดสายแม่แม่ไม่เข้าใจลุกเป็นไรแม่ช่วงนี้แม่หนูขอ train ตัวเองนิดนึงแม่อย่าเล่าอะไรให้หนูฟังหนูไม่พร้อมคุยอะไรกับใครทั้งนั้นเพราะหนูกำลังจะหมดตัวหนูกำลังจะล้มละลายหนูเลยจะตายถ้าแม่อยากมีเงินใช้หนี้อยากได้ลูกสาวกลับคืนมาอย่าเพิ่งคุยแม่งงเจรจาสันติกับแม่ เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่รอดแล้วจึงบอก โดนถุยน้ำลายใส่หน้าครูก็เป็นมาแล้วลูก นึกออกไหม อะทำไงได้เจ้าหนี้ มึงจะไปตบเจ้าหนี้ได้ไงมึงไม่มีเงินใช้หนี้เขา ให้ทำไงมึงก็ล้างหน้าสิแค่นั้นเอง เข้าใจปะศักดิ์ศรีแม่งแดกไม่ได้ไง ทันเนาะ ไม่เป็นไรอดีตไม่เป็นไรเลยขอบคุณที่ถุยน้ำลายวันนั้นนะวันนี้กูนะเชิญชวนมากินข้าวกูยังไม่มาเลย ครูค่ะ ได้ค้นพบว่าลูกศิษย์ครูส่วนใหญ่ไม่ผ่านเลเวลค่ะ ไม่ผ่านบททดสอบของจักรวาลค่ะ เมื่อก่อนตอนคุณจะเปลี่ยนชีวิตตอนครูเปลี่ยนชีวิตครูไม่เคยแคร์เลยค่ะ ทำไมไม่แคร์เพราะกูแคร์มาเยอะแล้วกูทำเพื่อคนอื่นมามากแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกคนอยากให้เราดูแล take care เราดูแล take care ทุกคนมาตลอดชีวิตค่ะจนวันที่เราจะตายไม่มีใครช่วยเราได้ค่ะวันนี้ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสร้างพลังในตัวเราอย่าหวังค่ะคุณตะแคงข้างมองซ้ายมองขวามึงวิ่งไม่ถึงหรอก ไม่ผ่านค่ะอุ๊ยวันนี้แคร์พี่แคร์น้อง แคร์ได้ค่ะถ้าเรารอดแล้วถ้าวันนี้คุณยังไม่รอดบ้านเงินสดก็ไม่มีรถเงินสดก็ไม่มีกำไรเก็บในชีวิตก็ไม่มี ยังไม่มีสิทธิ์แคร์ใครครูพูดเลยเพราะพลังคุณเมื่อคุณแคร์ใคร คุณให้พลังเขาทันทีค่ะถ้าเขามาบ่นคุณเรื่องลบแล้วคุณไปฟัง เห็นใจว่ะพลังคุณหมดทันทีครูยกตัวอย่างนะคะครูเล่นบททดสอบกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดตอนนั้นมีครูเอ็ดดี้นะคะแล้วก็มีลูกศิษย์หลายคนที่ออกไปแล้วล่ะนะคะเล่นบททดสอบกัน ตอนนั้นครูเอ็ดดี้ได้นะคะประมาณแสนกว่าบาทนะเล่นบททดสอบกฎจักรวาลกันได้ประมาณแสนกว่าบาทครูเอ็ดดี้แล้วลูกรีเต้น เต้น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 อยู่หน้าตักแสนกว่าบาทนะคะย้ำนะว่าเป็นเล่นการทดลองกฎจักรวาลนะคะว่าใครละลิละลิกันครูเอ็ดดี้ได้ไปแสนกว่าบาทค่ะปรากฏว่าอีกคนนึงเสียค่ะเสียประมาณน่าจะ 6-7 หมื่นนะครูเอ็ดดี้บอกว่าอุ้ยแค่แวบเดียวเองค่ะบอกว่าสงสารว่ะให้พลังหรืออะไรประมาณเนี้ยคุณรู้ไหมคะแสนกว่าบาทแป๊บเดียวหมดค่ะ โดนบวกมาอีก 40,000 คุณเห็นยังเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังไม่รอดเราไม่มีสิทธิ์สงสารใคร สงสารบวกหรือลบคิดได้ไหม ลบคูณสมการอะไรแล้วแต่ความคิดคุณเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดนลบเชื้อลบติดทันทียิ่งกว่าไวรัส ใครได้ยินคลิปนี้โคตรโชคดีค่ะครูสิตาเป็นคนสอนไทยเป็นไทยได้ง่ายที่สุดใครก็ตามที่ฟังภาษาไทยออกแล้วคุณตื่นรู้กับคลิปนี้คุณจะเปลี่ยนชีวิตโคตรตลอดกาล ไม่ใช่ไม่แคร์ในที่นี้คือลูกเต้าจะกินอะไรกูไม่สนไม่ใช่ไม่แคร์ในที่นี้คือถ้าเขามีอารมณ์ลบกับเรามาเราต้องหาสถานที่ค่ะห้องน้ำค่ะไม่ไปรู้สึกร้องไห้เสียใจสลดหดหู่กับเหตุการณ์สถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเรียกเพิกเฉย ทันไหมไม่ใช่ลูกหิวข้าวแม่หิวข้าวช่างมึงไม่ใช่ ทันไหม ทันไหม อยากพูดอะไรอ่ะไม่เป็นไรพี่พูดไปเลยอัดเสียงไว้เดี๋ยวกลับมาฟังกูไปเข้าห้องน้ำแกล้งปวดขี้แกล้งปวดท้องแกล้งแบบเดี๋ยวมาเนาะ เปลี่ยนเหตุการณ์สถานการณ์อาจจะด่าอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรรักนะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเรื่อง เอ้ยกินข้าวหรือยังสมมติแฟนกำลังจะบ่นพี่กินส้มตำกันไหมตอนนี้มึงยังจะบ่นกูอีกแป๊บนึงพี่ปวดขี้เดี๋ยวมันออกมามันลืมเองเข้าไปเลยห้องส้วมเปิดเพลงเต้นกิ๊ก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 เบิกบาน ทันไหม หลายคนไม่ผ่านเลเวลนี้ค่ะเวทนาสงสารบางคนมีลูกทีมค่ะอุ้ยลูกทีมจะไปรอดไหมมึงยังไม่รอดเลย อะไรก็ตามที่คูณลบ ลวง และลวงและลวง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 ค่ะสิ่งที่คุณจะได้จบค่ะคุณเทรนตัวเองมาทั้งหมดคุณเหมือนคุณ แบก เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะที่นะที่เวลาคนเอามาขายอะ เวลามาขายของอะ หาบเล่คุณแบกหาบเล่มีทั้งเพชรทั้งทองอยู่ จะถึงบ้านแล้ว มีคนทักว่าทองจริงหรือเปล่ากูเททิ้งแม่งเลยกูแบกทองกับเพชรทั้งที่รู้ว่าเป็นทองกับเพชร แบกมาตั้งไกล มีคนทักคำเดียวว่าทองจริงเปล่ากูเททิ้งแม่งเลยสม แต่ครูสิตาไม่อย่างนั้นมึงจะทักทองจริงไม่จริงเรื่องของกู จริงหรือใช่ปะเรื่องของกูทำไมอ่ะกูมั่นใจอ่ะกูพิสูจน์แล้วว่าทองจริงอ่ะในเมื่อคุณรู้ตัวว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหนึ่งเลยคุณมีความสุขอ่ะสองคุณหน้าเด็กลงอ่ะสามเรื่องราวดีๆในชีวิตเริ่มเข้ามาทำไมคุณต้องไปแคร์กับใครวะ วันนี้ถามตัวเองครอบครัวรอดยัง ถ้ายังไม่รอดเราคนเดียวจะเปลี่ยนชีวิตเราค่ะครูไม่ได้ฟังพ่อฟังแม่เลยค่ะพ่อแม่ครูจะบ่นครูเฉย รักนะ อะไรคูณลบเท่ากับล่วงค่ะ ไม่เชื่อลองทำดู คลิปนี้ใครได้ดูโชคดีมากค่ะหนูจะเปลี่ยนชีวิตตลอดกาลค่ะ ถ้าวันนี้หนูไม่สามารถที่จะนำตัวเองเข้าสู่คลื่นแห่งความระริระรีได้ ครูก็ช่วยอะไรหนูไม่ได้ค่ะยิ้มอ่อน ไม่มีทางมี energy ค่ะ เพราะหนูคิดลบมาทั้งชีวิตค่ะหนูแกล้งสยะยิ้มไปกี่ครั้ง การยิ้มของหนูอาจจะทำให้หนูเปลี่ยนแปลงชีวิตแทบจะไม่ได้เลยเพราะ บางคนครูให้กระโดดยังคิดเรื่องทุกข์ได้เลยเทพเจ้ามากขอน้ำไหมคะที่รัก พี่รักคะ อ่ะ นั่งไกลจังมานั่งข้างนี้ไหม นั่งตรงนั้นก็ได้โอเค สิ่งที่สี่ค่ะ เมื่อคุณผ่านเลเวลไปค่ะสิ่งที่คุณจะเจอแล้วว่าคุณได้ของขวัญนะคะคือนะคะความสุขในหัวใจคุณจะไม่ได้ยินเสียงอะไรใครเลยคุณจะได้ยินเสียงความสุขของคุณอุ้ยทำไมกูมีความสุขจังอุ้ยทำไมกูเบิกบานจังและคุณจะเบิกบานอย่างนี้เกิน21วันจนเป็นกมลสันดานใหม่ถ้าวันนี้คุณจดความเบิกบานตัวเองได้ไหมเบิกบานมีความสุขทั้งวันทั้งคืนเกิน21วันของขวัญมาบางคนก็มาตั้งแต่วันแรกแล้ว ย้ำว่าทั้งวันทั้งคืน คุณจะเจอของขวัญชิ้นใหญ่ค่ะ คุณจะ1 เดือนมีเงินล้านค่ะช็อกซินิมาเลยกู ไม่ได้เอาเงินไหนไปไหนเลยไม่ได้เอาทำเลยใช้หนี้หมดเลย3 เดือนปลดหนี้10 ล้าน และไม่เคยเสียใจที่ใช้หนี้ด้วยพูดอย่างเดียวว่ากูเสกได้แล้วเว้ยสะใจ ครูละลิกละลีทั้งวันใครอยากยิ้มอ่อนยิ้มไปเลยใครอยากสยะยิ้มสยะไปเลยใครอยากมีความสุขปีติในหัวใจปองสังขารเรื่องของมึงกูรีบ ทันเนาะคลื่นที่จะเปลี่ยนชีวิตเราของจริงครูสิตา confirm เพราะครูสิตาสำเร็จเร็วที่สุดในจักรวาลนี้ครูอ่านหนังสือระดับโลกมาเยอะครูนำพาธุรกิจเข้าสู่7 เดือน100 ล้านเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ ไม่บังคับสอนฟรีครูละลิกละลีขาดบอกเลยว่าเต้นจนบั้นเด้ายอกกระโดดเด้า129 ชั้นพูดเลย ใครอยากจะอยู่ขึ้นเดิมนิ่งๆตอนยอนแล้วแต่บางคนมีอันจะกินอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเด้งแบบครูค่ะครูเด้งเยอะเพราะครูจนมากทันเนาะ ใครที่ไม่ได้ติดลบ10 ล้านไม่ได้เหลือเงินติดตัว20 บาทไม่ต้องเต้นลูกครูเต้นครูเด้งเปลี่ยนชีวิตกรีดกราด แรดในอารมณ์อยู่ในอารมณ์ตัวเองค่ะ และครูขายครูทำมาหากินที่รวยได้ค่ะ ทันไหมนี่คือเทคนิคที่เราจะเจอของขวัญชิ้นใหญ่ค่ะกว่าคุณจะเจอของขวัญชิ้นใหญ่คุณต้องทำเลเวล1 2 3และ4คุณถึงจะเจอถ้าวันนี้ทำไมคุณจึงไม่ได้ของขวัญชิ้นใหญ่ถามตัวเองค่ะผ่านได้เปล่าน้อง ผ่านได้เปล่า เบิกบานสุดชีวิตทั้งวันถึง21วันหรือยัง21วันละลิกละลีต่อเนื่องได้หรือยังถ้ายังจอบอเนาะ ไม่ต้องถามทำไมไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ต้องถามทำไมยอดขายไม่ได้ <laughs> สนใจขยันสนใจอะเราอะ แวะข้างทางจังเลยดูกวางน้อยเหรอลูกดูจระเข้น้อยเหรอคะ ทำไมล่ะลูก ทำไม่ได้แล้วแต่ครูไม่ได้ให้เราไปเรียนด็อกเตอร์นะเนี่ยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดใครทำเป็นก็เห็นผลค่ะทำไมคนที่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาก่อนครูสิตาไม่เปลี่ยนชีวิตครูบอกเลยว่าทฤษฎีเยอะ ขอโทษนะคะกฎจักรวาลไม่ต้องการเหตุผลธรรมชาติไม่มีเหตุผลต้นไม้มันอยากโตก็โตหญ้ามันอยากโตก็โตน้ำมันอยากไหลมันก็ไหลลมมันอยากพัดมันก็พัด เข้าใจไหมกฎจักรวาลคือกฎธรรมชาติค่ะคุณไม่สามารถเอาฟิสิกส์ควอนตัมมาคำนวณมันแบบว่ากูจะให้สึนามิเกิดมันแล้วแต่ธรรมชาติ คุณอาจจะเตือนภัยได้แต่คุณทำอะไรกับธรรมชาติไม่ได้นะนี่คือกฎแห่งธรรมชาติค่ะ เชื่อก็รอดค่ะ เชื่อก็รุ่งเรืองเฟื่องฟูค่ะ คลิปนี้โคตรของโคตรของโคตรของโคตรแพงค่ะ ใครได้ดูเปลี่ยนชีวิตแน่นอน โอเคป่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะลงครูคันอยากได้ขึ้นแบบละลิกละลีตื่นเต้นหนูทำไม่เป็นไปลงคอร์สแรกค่ะ และ1และ2ครูต่อเวลาให้นะ จากราคาค่าคอร์ส60,000 บาทโปรโมชั่น 9,900 นะคะ พรุ่งนี้ขึ้นจริงๆแล้วพรุ่งนี้ขึ้นจริงๆแล้วราคาเดิมนะคะ คอร์สละ 30,000 นะคะ จาก 60,000ครูโปรโมชั่น 2 คอร์ส 9,900 1 คอร์ส 30,000 บาทนะคะ add ไปที่ไลน์ @coach_sita สำหรับใครที่ค้าขายอยู่เอ้ยหนูอยากจะขายของดีหนูอยากจะขายของเป็นน่ะหนูอยากจะขายของเก่งอยากจะขายของรวยลงคอร์สไหนดีครู มหากาพย์แห่งการขายค่ะ สุดยอดคอร์สนะคะ of the year แห่งจักรวาลนี้นะ คุณสามารถนะคะ เรียนปรัชญาแห่งการขายของจริงที่เป็นของจริงค่ะครูสิตา 7 เดือนนำธุรกิจ100 ล้าน เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่คุณได้เรียนกับปรมาจารย์ที่เป็นของจริงและเร็วแรงที่สุดในจักรวาลค่ะ เนื้อหาอยากรู้ว่าสอนอะไรบ้างนะคะ ในรายละเอียดด้านล่างของคลิปสั้นมีพิมพ์ไว้นะคะ ลองอ่านก่อนนะครูไม่รีบดังนั้นเนี่ยครูรับเฉพาะลูกศิษย์ที่เรียนกับครูเห็นผลแล้วเท่านั้น ถ้าไม่เรียนกับครูไม่ต้องลงมันเสียเวลาครูทันเนาะครูรวยมากแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องมาอุปถัมภ์ครูทันเนาะดังนั้น add ไปที่ไลน์ @coach_sita สำหรับใครที่อยากได้คลิปฟรีนะคะ มหากาพย์21 วัน ขอกับเพื่อนเราได้เลยนะคะ ไปกรอกข้อมูลแล้วก็ถ้าไม่ได้รหัสให้ add ไปที่ไลน์ @teacher สิตา teacher สิตาอย่าลืมใส่ at ด้วยนะคะ มันคนละหน้าที่กันมีแอดมินคนละคนช่วยตอบนะคะ ส่วนคลิปมหากาพย์21 วันภาคภาษาอังกฤษนะ จะเสร็จภายในวันที่ 10 ถึง 15 นี้แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นตัว ลูกศิษย์อยู่ต่างประเทศสามารถอ่านซับไตเติลและรับนะพลังงานนะ แรงสั่นสะเทือนจากครูสิตาได้ทุกช่องทางเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะมาโปรโมทอีกครั้งหนึ่งแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยวันนี้คุณรอดพ้นและรวยรุ่งเรืองแน่นอนกับคลิปนี้นะคะ แล้วเราไปรับของขวัญชิ้นใหญ่พร้อมกันเพราะนี่คือกฎแห่งธรรมชาติค่ะ เรียนรู้เป็นก็เห็นผลค่ะ อย่าลืมลงมือทำและนั่งสมาธิด้วยนะ Love you so much ค่ะ ไปแล้ว